ตอนนี้เราเข้ามาในเขตพื้นที่ของดงพญาไฟมาก่อนนะเนี่ย
อืม
พื้นเนี้ย
ครับ
ผืนเนี้ยแล้วเขาเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นดงพญาเย็น
อ๋อเอ้า
อ๋อ สมัยก่อนชื่อดงพญาไฟครับ
ใช่
อะดงอ๋อ
แล้วก็จากดงพญาเย็นก็เปลี่ยนอีก มีต่อคำหน้ามาคือมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่
เงาะเงาะ
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วไม่ได้เปลี่ยนแล้ว อันนี้คือเทือกเขาพนมดงรักนะครับ
โอ้
เทือกเขาพนมดงรัก
ใช่
โอ้เสียง
ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมามันล้ม
ครับผม
ด้านในมันถูกปลวกกินด้วย
โอ
อืม
้
อันนี้เขาเรียกว่าต้นตระกูลเดียวกับพวกอบเชย
นี่กี่ปีเนี่ย
อันนี้เป็นร้อยปีขึ้นแล้วครับ
โอ
ต้น้เบ้อเร่อเลย
โอ้ยแต่ข้างในมันกวงหมดแล้วอ่ะ
ปลวกมันกิน
แต่มันถูกปลวกกิน อันนี้ลมมันแถวบริเวณนี้มันไม่แข็งแรงก็โค่นล้มลง
โอ้
อันนี้ก็ไปใส่เครื่องพะโล้นะที่นู่นเลย เพื่อนเราเลย ยังเล็กอยู่ แต่อันเนี้ยความสามารถพิเศษก็คือ
กันฝน
มันจะกันฝนได้ แต่อันเนี้ยมันใบเล็ก
อืม
แล้ว
เนี่ย
โบราณเนี่ยเขาก็จะเอาพวกนี้เราไปทำฝาบ้าน ไปทำหลังคาบ้านโดยใช้ไม้ไผ่เนี่ยเข้าไปขัด เพราะสมัยก่อนเราก็ไม่ได้มีอะไรอะเศรษฐกิจรุ่งเรืองเหมือนยุคปัจจุบัน เมื่อก่อนก็จะใช้ธรรมชาติเป็นหลักอย่าง อย่างเช่นที่เขาทำบ้านดินเห็นไหม
ครับ
อ๋อ
เขาก็เลียนแบบธรรมชาติมา ก็คือเลียนแบบปลวก เขาก็จะย่ำย่ำย่ำแล้วก็เอาส่วนผสมของพวก พวกหญ้าพวกอะไรมาทำให้มันมีความหนาแน่น อันนี้ก็เช่นเดียวกัน พออันนี้มันย่อยสลายเขาก็ไปเอามาใหม่ก็มาเก็บ เพราะว่าสมัยก่อนก็ประชากรไม่เยอะเท่าไหร่ และพวกภาชนะมันก็ไม่ค่อยมี อันนี้เขาก็เอาไปทำภาชนะ ก็ห่อข้าวไปนาไปไล่ได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นไม้เบิกนำก็คือมันมีใบใหญ่ ข้างล่างมันก็จะบังแสง ลูกไม้หลายๆชนิด มันก็จะชอบแสงแบบที่มันลำไรลำไรมันก็จะเกิดขึ้นบริเวณนี้ได้ครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นไม้เบิกนำเขาเรียก ต้นปอหูช้าง
ของขัดป่า
นี่คือต้นไทรอายุประมาณสามร้อยปีครับ
พี่แนนถ่ายให้หน่อยดิ ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้คือไทรแล้วก็มีไอ้ตัวชัยนรงค์เห็นไหม
เราต้อง ลัดเลาะเถาวัลย์กันไป ระหว่างทางมันไม่ง่ายนะครับการสำรวจเส้นทาง ก็ไม่ถือว่าสำรวจ แต่ว่าเป็นการ โอ้ย เดินยากหน่อย คิดไม่ออก การศึกษาธรรมชาติในตัว เดินเข้าไป เราเจอหัวแถวเราละ อยู่ในป่า ที่เขาเรียกว่า ป่า พนมดงรักครับ
อันนี้อะไรนะ ห้องน้ำธรรมชาติเลยเนี่ย ได้เหรอพี่ เขาก็หันหลังไป ไหว้หน่อย ไหว้ก่อน ปล่อยเลยตรงเนี้ยไม่ต้องไปไกลเนี่ยเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วไง